จินตนาสวัสดีภูมิใจเสนอนวนิยายกำลังภายในของส.สยามศรีบูรพา ในเรื่องเจ้ายอดยุทธจักรตอนสองนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตาม ณโปรดติดตาม ได้ณที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นิยายเรื่องนี้แต่งเพื่อความสนุกและเพื่อสอนคติธรรมของสังคมโลกมนุษย์ เป็นเรื่องราวการผจญภัยของคนกระบี่ ผู้ที่ต้องการสุดยอดวิชากระบี่ปราบมารมังกรที่จะมาช่วยหมู่บ้านของตนที่ หมู่บ้านพวกตนของตนถูกพวกโจรป่าพรรคดอกไม้แดงปล้นทรัพย์สินเงินทอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตาม ในเรื่อง เซียงกวนหง ณ หมู่บ้านทงอิ๋ว เป็นหมู่บ้านทางทิศตะวันออก คนในหมู่บ้านอยู่กันมีความจนมีความสุข แต่อยู่มาวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ขุนนางเชิงชิน ชื่อว่าฮองจูยี่ ที่ต้องการเป็นจักรพรรดิแห่งซ่งอัน และต้องการให้หมู่บ้านทงอิ๋วเป็นที่เป็นเมืองที่มีกองกำลังของทหารกองกำลังโจร ป่าดอกไม้แดงที่มีฮองจูยี่เป็นผู้บงการ แต่ชาวบ้านไม่ยอมให้ฮองจูยี่ทำให้ฮองจูยี่จึงสั่ง ให้พรรคดอกไม้แดงทำลายหมู่บ้าน ผู้ผู้แกนนำขัดขวาง คือเสียงขุนปักซึ่งเป็นลุงของเสียงกุนหง จึงทำให้ลุงของเสียงกุนหงถูกฆ่า โดยมารขวามารซ้าย บังเอิญเสียงกุนหงมาเห็นจึงเกิดการต่อสู้ จึงทำให้เสียงกุนหงบาดเจ็บ และเจ็บแค้นพรรคดอกไม้แดงยิ่งนัก และ ในบัดนั้นได้มีจอมยุทธที่มีชื่อฉายา ว่าเจ้าทิพย์บุรพา ได้มาช่วยเหลือ กุนหง แล้วได้สอนวิชากระบี่สยมมารให้กุนหง และบอกที่อยู่ของยอดวิชาใน ที่ชื่อว่ากระบี่ปราบมารมังกร ว่าอยู่ดินแดน ป่าดงเย็น กุนหงจึงรีบลาเจ้าทิพย์บุรพาเพื่อไปเอาสุดยอดวิชากระบี่ปราบมารมังกร